ยิงแบบไม่ต้องเล็งเลย แล่นไวขนาด มาพ้อปลาค่อเลยพี่น้อง ทันบ่เนาะ ทันบ่เนาะ ไปครับ ไปเด้อ ผมงามเลย ไปแล้ว เข้าป่าแล้ว ข้อที่สอง เห็นบ่พี่น้อง ม่วนสอง น่าจะน็อกนะ น็อก ใส่กำลังกินพี่น้อง สวยอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC ครับผม พ้อ EP ที่แล้วครับ แต้มแรก สวยสวย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ แต้มแรกครับผม ไปครับ มาครับ กำคอครับพี่น้อง ปืนศูนย์ กำคอ ชัก 60 ปกติชัก 65 พี่น้อง ผมเฮ็ดออกมาเป็น 60 ไปเสีย ขึ้นสายเดี๋ยวหายตะเกา ขนาดตรงเป๊ะ โอ้ย โดนอยู่ ยิงยากครับ เข้าป่า เข้าป่า โดนเสียเลย โดนตัวเสียดายอยู่ ทุลักทุเลยังน้อยอยู่ โอ้ ฝังลึกแท้ ตัวดี ไปต่อพี่น้อง เปลี่ยนยางพี่น้อง ปลาเขา ตัวงามเลย ยางตึงนิดหน่อย นี่ระยะไกลครับ เถอะ นี่หน้าเขาตรงไปเลย กลับขึ้นไปแล้ว โอ้ โดนสิ มาสองตัวพี่น้อง ตีคู่เลย ตัวท่อกันพร้อม สวยครับ สวย ว้า ก็จะมินแต่ มินบ่ มันถืกหลังซ้ำติ อย่าว่าเด้อ เจ้าอย่าว่าเด้อ โอ้ ไว้ก็บ่มี ว้าย ตัวคู่มากันเรียนกลับคืนพี่น้อง เดี๋ยวที่เฝ้ากลับมาบ่ ยิงค่อนข้างระยะไกลจักหน่อยครับ เกือบๆ 20 เมตร โอ้ย มันย่านหลุดอยู่ มันย่านเนื้อขาดอยู่ ติดหยังลูกดอกนี่ เฮ้ย โดนดีปะ อุ้ย โดนดีอยู่ นี่พี่น้อง ปลาหันหลังให้จักหน่อยครับ เข้าดีเลย เข้าซื่อนี่ ทะลุพี่ โอเค เดี๋ยวเคลียร์ปลามันครับ เต็มลำ มาสามตัวพี่น้อง อันนี้ตัว 3 นิ้ว อันนี้ก็ตัวงามอยู่ หมอนฝ่ามือ ใส่ความงามนี่แหละ ใส่ฝ่ามือพี่น้อง ใส่กำลังกิน ไป โดน สวยงามพี่น้อง เฝ้ามาเกือบๆครึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้อง เงียบกริบ ไป ย้ายหมายครับผม หมานพ้อปลาค่อเลยพี่น้อง ทันบ่เนาะ ทันบ่เนาะ ไปครับ ไปเด้อ ผมงามอีกแล้ว ไปแล้ว เข้าป่าแล้ว โดนใส่เลยเนี่ย ลึกอย่างเดียว โอ้ คือดึงมามาแล้วบาดนี่ คือดึงมามา ติดหยัง หลุดซะละ โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย จะติดหยัง น้ำตื้นพี่น้อง เอาถุงเบิ่งครับ เคยดู ยิงทัน โอ้โห โดนหลังหน่อยเดียวติ เนื้อที่ขาดแล้วพี่น้อง แต่ว่าน่าจะโดนแผงหลัง อู้ย หน่อยเดียว ขาดแล้วนี่ นี่ครับ เกานี่ มีดึงแฮงมันเนื้อที่ขาด เหยียบบ่ถืก สัตว์ปลาค่อบาดเดียว น้ำมันแห้งพี่น้อง บ่มีตัว ไป แล้วหมายนี่งามๆ น้ำกำลังดีพี่น้อง บ่ใสบ่ขุ่น กำลังง่ายๆ นี่ น้ำก็อยู่ประมาณศอกกว่าๆครับ ความลึกประมาณแขนหนึ่งเลย ย้ายหมายครับพี่น้อง ลุ้นเสือกัน โดนดีหรือเปล่า โดนหัวเฉียดๆ ว่าน่าจะหลุดดอก ขึ้นมาพี่น้อง ว่าน่าหลุดดอก สวยๆ เป็นพวงล้างเลยพี่น้อง ส่วนลึกๆเนาะ ส่วนบางอย่างลึก ส่วนเกือบกว่าๆ ถือแค่นี้แหละ ถือแค่นี้ โอเค ไป สวยงามครับ เล่นไว้ขนาด มันไวขนาด จะไปไหน สวยกำลังกินพี่น้อง อ๋อ ขนาดเล็งเพื่อข้างหน้า ปลาแล่นถืกโคนหาง ซ้ำสองบาท เหยียบกิ๊บพี่น้อง ไปครับ ลึก โอ้ หลุด ติ นึกว่าหลุด นั่งปึด ปลามีตัวใหญ่พี่น้อง เข้ามาทางนี้ นี่ใส่ถอด ตัวนี้ใส่ ว่ากำลังกินนี่นะ แต่ปลาหน่อย แล่นไปแล่นมาอยู่นี่ ตัวใหญ่บ่ พอใส่รู้จักเทื่อบ่นี่ มาพอได้พี่น้อง หงายท้อง เนาะ คิดยังไง สวยๆ อ้วนตับ เบิ่งแล้วท่าบ่ดีพี่น้อง ปลาเข้าหมายมาตั้งมื้อเช้านี่ มันจะเปลี่ยนสีท่าบ่ดีแล้ว ไปๆ เดี๋ยวเลาะขึ้นจักหมายสองหมาย บ่คือก็ออกเลยครับ ขึ้นตรงหมายนี่ เอาไม้ข้างหน้าอีกหมายหนึ่ง คันบ่พ้อก็ออกครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวขึ้นสายเลย หมายนี้หมายหมาน โอ้ สายก็ได้ พ้อตัวแล้วพี่น้อง ตัวงามพร้อม เดี๋ยว โอ้ย สาย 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 สาวตัว ตัวงามอยู่เด้ เสือ ใส่แล้ว ใส่แล้ว โอ้ ตัวงามเลย ใส่น้อยเนาะ เห็นมานี่พี่น้อง ฮอดนี่เมื่อกี้ นั่นนี่ ได้แล้ว หันหน้าเข้าตรงนี้เลย พอดี จบ ยุงก็ได้ โฟกเบิด ก่อย่อไว้มานำ อู้ สวยๆ สวยๆ เลย ก่อนที่ออกก็ยังหมานอยู่ อาจจะเดินดีอยู่ ดีได้ไกลๆ หนึ่งเนาะ 6-7 เมตรหนึ่ง สวยงาม อ้วนตับ ไป เฝ้ามึงจะเข้าพี่น้อง พี่น้อง ดำๆ สวยงามอยู่ สีสูสีกันเลยกับตัวมัน เสร็จแล้ว ทางไหนเดี๋ยว ไม่ใส่น้อยเนาะ ใส่ละบาดเนี่ย อ๋อ นี่นะเมื่อกี้พี่น้อง เดี๋ยว เฝ้า นั่นโพ เดี๋ยวพี่น้อง ยิงแบบไม่ต้องยิง ยิงเลย บ่ใหญ่ปานใดตัวนี้ พออยู่หั่นมาโผล่นี่ครับ คราวเดียวนึง บ่ถึง 2 นาทีดอก อ้วนตับ มันปลาบ่พี่น้อง แบบๆแดงๆ นี่ บ่ถืก มันปลาแล้ว แวบๆ แวบตัวเข้าไปจังซี่ นี่แม่นตัวนี้บ่ เข้ามาแล้ว ออกมาแล้วก็เข้าไป ตะคุ่มตะคุ่ม ใส่ได้ล่ะ พอกินอยู่ แม่นตัวนี้เหรอพี่น้อง แวบ ออกมาแล้วเข้าไป ไป เดี๋ยวเอาตัวนี้แล้วก็ย้ายหมายครับ ช้าบ่ได้ ปลาสิเน่าก่อน ตัวงามพี่น้อง ใส่ไล่เลี่ยกันเลย สูสีกันทุกตัว ไป ว่าที่เบิ่งหมายนี่หมายสุดท้ายพี่น้อง ก่อนออก สุดท้ายท้ายสุดอีก ขึ้นสาย มา เสียงปลายังเต็มตับ โอ้ ย้อนแสง เดี๋ยวเห็นปลาบ่ล่ะ แห้งคักแห้งแน่เถอะ ถอยเข้าพี่น้อง บ่คือก็ออกครับ จัก 10 นาที ตัวบ่ใหญ่ ผมว่าตัวใหญ่ มีจักตัวบ่ ตัวงาม ออกมาแล้วพี่น้อง โอ้ เข้าให้ ไป เก็บตัวนี้ก็ออกข้างนอกเลยพี่น้อง บ่ถ่าแล้ว หมายสุดท้ายแล้ว ติดหยังอีก ใส่งามครับ เฮ้ย ยังละบาด โอเค สวยงาม โอ้ย ถอน ถอน ลูกดอกถอน นี่ครับ แดงแป๊ด สวย ตัวสวย สิฮอดรถพี่น้อง เอาใส่เหงาเลย เดี๋ยว ขอเคลียร์ปลากันครับ พูดนะ โอ้ ขอที่สอง เต็มบ่พี่น้อง มวนสอง บ่ออก โอ้มันจะเต็มถังเลยติบาทนี่ว่าเดี๋ยวเขาต้นไว้อีก โอ้ย เต็มบ่ เต็มบ่เต็มบ่ ยัดไปไม่เต็มดีสิพี่น้อง โอ้ แม่มัน เต็มไม่ดีบ่ เนี่ยว่ะ เดี๋ยว ขอเคลียร์กับปลาเอาน้ำแข็งใส่ก่อนพี่น้อง ใส่ความงามพี่น้อง หันหน้าใส่ โดนเฉย โดนปากความเถอะ หลายตัวอยู่น้องที่ว่าตัวนี้ โอ้ย เข้าปากเลย หันหน้าใส่พี่น้อง เข้าปากพอดีมาเลย ไป ต่อครับ สวยงามเลยพี่น้อง สวยอยู่ น้ำแห้งครับ ยิงหัวเลย ไกลๆ ไม่ต้องดิ้น แต่นี่แหละ โอ้ พี่น้อง ยิงขวา ฮะ อยู่กับพวกเด้อ สายคือบ่ติ่ง สายขึ้น บ่ถืกต้น ใกล้ๆ เลย เลย ไกลเลย มันปัก เออ สวยอยู่ ตัวดี ไปข้างทางพี่น้อง สวยงาม แล้วครับพี่น้อง พาพี่น้องมาสรุปยอดกัน แล้วก่อนกลับบ้าน สรุปยอด เต็มถังพอดี เต็มพอดีพอดีพี่น้อง กำลังดีเลยเต็มส่ำนี้ ก็ยิงกับมีพลาดเนี่ยคือกันครับพี่น้อง ยิงปลามื้อนี้ พลาดเนี่ยคือกัน ถือว่าพลาดหลายปานใด ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ไปครับพี่น้อง ค่ำแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เจอกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ ครับพี่น้อง กลับบ้านครับ